สวัสดีครับ ผมธีรภัทร์ พบครุฑนะครับ ชื่อเล่นว่าหนุ่ยนะครับ ก็ตัวผมเองทำบริษัท NYSense นะครับ เป็นบริษัทตรวจวัดกลิ่น และก็สภาพแวดล้อมโดยการใช้เทคโนโลยีเซ็นเซอร์นะครับ AI แล้วก็ IoT ในการเฝ้าระวังค้นหาสาเหตุ แล้วก็แก้ไขปัญหาเรื่องกลิ่นครับผม บ้านสำหรับผมเนี่ยถือว่าเป็น safe zone นะครับ เป็นที่สำหรับชาร์จพลัง แล้วก็เติมแบตให้กับผู้ที่อยู่อาศัยนะครับ ในการที่ออกไปทำงานในแต่ละวันนะครับ กลับมาบ้านนี่ก็คือมาเติมพลังมาเพิ่มความสุขเพื่อออกไปทำงานใหม่ในวันรุ่งขึ้นครับผม สำหรับผมเลยเนี่ยคือทำเลนะครับ สามารถเดินทางได้สะดวกทั้งตอนเย็นแล้วก็ตอนเช้านะครับ ไม่ว่าจะออกไปทำงานเนี่ยรถก็ไม่ได้ติดมากนะครับ เนื่องจากที่ทำงานผมเนี่ยอาจจะอยู่นอกเมืองเป็นส่วนใหญ่นะครับ อยู่ในเขตระยองชลบุรี แล้วก็อยุธยานะครับ ซึ่งบริเวณโครงการ Britania วงแหวนเทพารักษ์เนี่ยสามารถขึ้นทางด่วนได้อย่างรวดเร็วนะครับทำให้ผมสามารถเดินทางได้อย่างรวดเร็วประหยัดเวลาในแต่ละวันในการเดินทาง พื้นที่ที่อยู่อาศัยนะครับ การออกแบบ layout ของตัวบ้านนะครับ ก็ตอบโจทย์โดยที่มีห้องทำงานอยู่ด้านล่างบริเวณด้านหน้าตัวบ้านทำให้ผมสามารถทำเป็นโฮมออฟฟิศง่ายๆได้ในกรณีที่ไม่ได้ออกไปทำงานนอกบ้านนะครับ ส่วนใหญ่ก็ถือว่าตอบโจทย์ในการใช้ชีวิตของผมค่อนข้างเกือบทุกข้อเลยนะครับ สำหรับโครงการ Britania วงแหวนเทพารักษ์เนี่ยผมชอบที่สุดเลยก็เป็นเรื่องของการวาง layout ตัวห้องนะครับ แล้วก็ทำเลรวมถึงผู้คนด้วยนะครับ เริ่มตั้งแต่เซลล์ไปจนถึงทีมช่างเลยนะครับ ที่ให้การช่วยเหลือของผมเป็นอย่างดี ไม่ว่าจะมีปัญหาต่างๆ หรือข้อปรึกษาต่างๆนะครับ ความรู้สึกแรกเลยคือภูมิใจนะครับ แล้วก็ดีใจมากๆนะครับ ที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้ รวมถึงมีความสุขในการออกแบบบ้านนะครับ ตกแต่งบ้าน ตอนนี้ก็ถือว่าแฮปปี้มากๆเลยครับ โครงการ Britania เนี่ยผมเพิ่งรู้จักหลังจากที่เริ่มค้นหาบ้านเพื่อทำเป็นที่อยู่อาศัยนะครับ แต่ว่าตัวบริษัทแม่ Origin เนี่ยก็คือรู้จักมานานอยู่แล้วนะครับ จากการที่ซื้อคอนโดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่พอมารู้จัก Britania เนี่ยเราก็มาเริ่มดูหลาย ๆ โครงการของ Britania ก็รู้สึกประทับใจนะครับ ทั้งเรื่องของการออกแบบการดีไซน์ แล้วก็การให้ความสำคัญของพื้นที่ส่วนกลางนะครับ สำหรับคนที่กำลังมองหาบ้านอยู่นะครับก็อยากจะแนะนำให้โครงการ Britania เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวเลือกของลูกค้านะครับโดยเฉพาะโครงการ Britania วงแหวนเทพารักษ์เนี่ยซึ่งทำเล การเดินทางเนี่ยถือว่าดีมากๆนะครับตอบโจทย์การอยู่อาศัยไม่ว่าจะใกล้โรงเรียนนะครับใกล้ตลาดของกินหาง่ายมากๆเลยนะครับผมรู้สึกแฮปปี้มากๆนะครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งของลูกบ้าน Britania ครับ